ขอโทษครับ จะปรับปรุงแล้วครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าหลังจากที่เราลง Standard Survival ทั้งสองเทปไป ซึ่งก็คือ part ของการสร้างบ้านหลังแรก เอาซะลุงแบบต้องรีบเปิดคอมแล้วก็รีบแก้ไขงานก่อนอาบน้ำเลยทีเดียว เมื่อมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาทั้งสองเทปเลยเป็นคอมเมนต์แบบนี้นะฮะ มันก็ต้องแก้ไขงานแล้วล่ะครับ ฉะนั้นวันนี้จะเป็น Standard Survival part พิเศษไหม ไม่เรียกว่า part พิเศษดีกว่า เรียกว่าเป็น part ที่แปด แก้ไข Greenhouse นะฮะ เอาจริงนี่รู้สึกผิดมากเลยพอคนดูบอกว่ามัน greenhouse จริงๆเหรอ greenhouse สร้างด้วยหินเหรอ ลุงนี่รีบ search ในอินเทอร์เน็ตเลยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบไหนวะ ปรากฏเขาทำด้วยไม้ ไม่มี ref ไหนที่เขาใช้หินในการสร้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลุงจะรีบแก้ไขการสร้าง greenhouse ของลุงให้ถูกต้องตามหลักเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ แล้วบอกเลยว่าการสร้าง greenhouse ในรอบนี้ลุงจำใจต้องเปิดแบบตัวอย่างครับ ปกติเราไม่เคยดูตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในคลิปอะไรนะ วันนี้ต้องพึ่งตัวช่วยแล้วล่ะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงกว่าๆเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เพราะว่าลุงรีบที่จะเอ่อโละ stone brick ออกทั้งหมดเลย แล้วก็รีบที่จะไปตัดไม้ ผมต้องวิ่งไปเอาไม้ spruce เลยนะ ปกติลุงไม่เคยใช้ไม้ spruce แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ไม้สีโอ๊กสี birch อีกมันก็คงจะทับลายกันนะฮะ พูดถึงบ้านแล้วรู้สึกเจ็บไงไม่รู้เลย <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ที่เห็นนี่คือการปรับปรุงนะครับ พยายามที่จะปรับปรุงให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้ crafting ลุงก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ เท่าที่จะทำได้ อีกนิดนึงนี่คือต้องรื้อบ้านใหม่หมดเลยนะฮะ โอ้ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆที่การสร้างบ้านของลุงนั้นมันทำให้ทุกคนนั้น ผิดหวัง <laughs> และนี่คือ Greenhouse ที่ลุงพยายามจะปรับปรุงตอนก่อนถ่ายทำนะฮะ ก็เท่าที่ได้ครับ ด้วยความที่ตอนนี้กระจกขาดแคลนเป็นอย่างมาก ขนาดชั้นสามลุงก็ไม่มีกระจกเลยนะครับ ก็ว้ายตก ทำไปทำมา greenhouse นี่แทบจะไซส์พอๆกับบ้านเราเลยไงไม่รู้เนี่ย <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวขอปูตรงนี้ก่อน เปิบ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 ระหว่างทำก็ต้องดูแบบด้วยนะว่ามันต้องสร้างอะไรยังไง อันนี้ก็ปิดด้วย น่าจะเป็นไม้นะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ มัน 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 มันมี มันมีเสาอีกสองต้นนี่ว่ะ เสาอีกสองต้นแล้วมันแบ่งยังไงวะเนี่ย แบ่งเป็นสามเหรอ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ล่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอ่อ ถ้า ตั้งเสาเข็มแบบนี้ปึ๊บโอเคสามพอดี สามพอดีงั้นก็ต้องทุบกระจกโอ้ยผิดวางผิดต้องทุบกระจกตรงนี้อ่าทุบกระจกปึ๊บแล้วก็ เอ่อวางเป็นเหมือนคล้ายๆกับเสาเข็มอะเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคฝั่งนู้นก็ต้องไปแก้ด้วยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันแก้ไม่ได้เพราะว่ามันติดกับบ้านเลยอ่ะเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าเท่าที่ได้แล้วกันเท่าที่จะพอทำได้ในขณะนี้ด้านหน้า Greenhouse จะต้องมีเสาเข็มเออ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 ตกใจมีเสาเข็มอีกสองต้นปูเป็นเหมือนเสาคู่ตัว H อ่าโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคมันเท่ากันพอดีงั้นก็ ตรงนี้ละมั้งปึ๊บ ปึ๊บอ่า สูงเท่าไหร่วะเนี่ยความสูงลุงขอยึดตามที่ลุงร่างเอาไว้นี่ละกันนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคติดหัว แล้วก็อันนี้เป็นสแลบนะทุบได้ใช่ไหมเอ่ย ว้ายถูกไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ถูกเลยอ่ะเอ่ออ๋อโอเคมันคือมันคือเสานี้นี่ตรงนี้ลุงมาวางผิดอันเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ก่อนแก้แป๊บแก้แป๊บลุงว่าลุงต้องเข้าคอร์สการฝึกการสร้างบ้านสร้างอะไรแบบจริงๆจังๆแล้วเอาจริงๆเลยนะทั้งสองเม้นที่คุณผู้ชมเม้นมาเนี่ยไออันที่บอกว่าให้ปรับปรุงเรื่องของการสร้าง greenhouse หรือดูแบบก่อนอันนั้นยังไม่เจ็บนะแต่มาเจ็บตรงที่คำว่าอยากให้พัฒนาการสร้างบ้านเห็นแบบนี้มาทุกซีรีส์แล้วโอ้โหมันแบบหนูเอามีดมาแทงลุงเหอะเอาจริงๆแต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยน้องๆก็คงอยากจะให้ลุงเนี่ยพัฒนาการสร้างบ้านหรือการสร้างเอ่อพวกสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยจริงๆอะเนาะเพราะถ้าเรายังคงยึดติดกับสิ่งที่เราเคยสร้างแนวเดิมๆแบบเดิมๆมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเพราะฉะนั้น หลังจาก ทำ greenhouse แล้วบ้านหลังนี้เป็นต้นไปหรือถ้ามีบ้านหลังที่สองปุ๊บนะฮะลุงจะพัฒนาการสร้างบ้านให้ได้ดีกว่านี้จริงๆลุงขอสัญญาเลยครับลุงจะไม่ให้มันเกิดความอับอายแบบนี้อีกครั้งในชีวิตแล้วนะฮะ หมดแล้วครับกระจกมีไหมเนี่ยในในคลังน่าจะเหลืออยู่ป่าวะเดี๋ยวขอไปเช็คแป๊บนึงนะ กระจงกระจกก็แทบจะไม่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องไปนั่งเผากระจกกันแบบบานตะไทยเลยกระจก กระจก หมดจริงดิ มีแล้วเหรอ กระจกนะหมดบ้านแล้วไอ้บ้าเอ้ยเอาเผาดิเผาสดๆเลยเอาทรายมา แล้วก็เผาป้าบเขาให้อันนี้ไม้เอาออกมาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงครับ โอเค ถ่านก็ไม่มีด้วยเนี่ยลุงถึงบอกไงว่าลุงต้องการที่จะหาเขาเรียกไงหาเวลาลงเหมืองด้วยเพราะว่าจริงงบของการทำเตาเผาไอ้ blast furnace เนี่ยทำให้แร่เหล็กลุงแทบจะหมดหมดคลังแล้วฮะรวมถึงถ่านด้วย ถามว่าถ่านไปทำอะไรเอาไปทำ torch หมดแล้วนะครับระหว่างที่เรารอกระจกเผาฉะนั้นเราไปทำเสาเข็มไอ้ที่เป็นเสาตรงนี้ก่อนละกันนี่อันนี้สองต้นนี้ตามแบบคือเสาเข็มสองต้นนี้มันจะต้องข้ามไปเป็นเหมือนคล้ายๆกับ roof อะเหมือนกับไอ้สองอันเนี้ยฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเพราะฉะนั้นบันไดมาสแลบพร้อมลุยเลยอันนี้นะปึ๊บ แล้วก็โอ้โห อันนี้ใช้เวลานานมากคุณรู้ไหม เพราะถ้าเกิดว่ามันผิดเนี่ย มันรื้ออีกไง มันต้องมานั่งค่อยๆค่อยๆกดยอง ค่อยๆชิปไป ค่อยๆวาง เหมือนกับกับเรากำลังทำสมาธิ อันนี้ก็จะวางเป็นสลับแล้วกันนะ เพื่อให้มันเชื่อมกัน แล้วก็หลังจากนั้น เราต้องข้ามไปนู่นก่อน ไปฝั่งโน้น ทำแบบเดียวกันอีกรอบหนึ่ง โอเค เชื่อมแล้ว เฮ้ย <laughs> ถอนหายใจหนึ่งที ตกเรียบร้อยจริงๆเลย โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ฝนตกด้วย เหมือนความสุขในขนาดนี้เลย <laughs> อันนี้อาจจะต้องทุบบันไดออกเพราะว่ามันวางไม่ได้ ถ้าเราจะให้มันต้อง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่งนะ ลุงต้องดูรูปแบบอีกมุมหนึ่งอะ หลังคาเป็นกระจก เอ่อ ฮะ จริงๆนี่ลุงทำเฟลอีกปะเนี่ย อืม อืม <laughs> ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง มันผิดพลาดแล้วล่ะ จริงๆนะ มันผิดพลาดแล้ว มันพลาดแล้ว ลุงว่าลุงวางอะไรผิดแล้วล่ะ มันทำไมมันไม่เหมือนในคลิปวะ <laughs> พักโฆษณาสักครู่หนึ่งนะ พามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ระหว่างที่ลุงเผากระจกนะ หลังจากที่ลุงปรับปรุงห้อง crafting ลุงให้มันเป็นลักษณะคือเป็นโซนเป็นบล็อกแบบนี้ ฉะนั้นพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องนอนครับ bedroom ก็มีเตียงแบบนี้ โปรดอย่าบูลลี่ลุงนะครับ ว่าทำไมห้องนอนลุงมันดูแบบโล่งโจ้งจังเลย เพราะว่าลุงยังไม่ได้มี bookshelf ยังไม่มีชั้นวางหนังสือ หรือแม้กระทั่งรูปภาพ painting ก็ต้องใช้ขนแกะ ซึ่งก็ยังไม่ได้เลี้ยงแกะเหมือนกัน เดี๋ยวจะรีบไปหาเวลาเลี้ยงหลังจากขุดเหมืองด้วยนะครับ ตอนนี้คิวในการที่จะต้องหาแร่หาของหาอะไรมันมันเยอะแยะระเบิดเถิดเทิงมากตอนนี้ เพราะฉะนั้นโปรดกรุณาให้เวลาลุงด้วยคำพูดมันเหมือนใครบางคนยังไม่รู้เลยเว้ย ขอเวลาอีกไม่นาน ปิดกระจกตรงนี้ โอเค ขอดูในมุมไกลก่อนนะ ในมุมไกลมันเป็นไง ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็โอเค แต่ถ้าดูจากฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งขวานี่จะเป็นยังไง อืม มันผิดจริงๆแหละ ลุงว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดจริงๆ เอางี้แล้วกันลุงขออนุญาตนะครับ จริงๆก็ไม่อยากตัด part เลย แต่ต้องตัดแล้ว เนื่องจากว่าลุงมีนัดนะฮะ ไปข้างนอก ซึ่งลุงนัดเอาไว้ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง และขณะนี้ สิบเอ็ดโมงประมาณ สิบนาทีแล้ว ขออนุญาตตัด part เอาไว้ก่อน แล้วถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในตอนต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนเทปในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เป็นเทปสั้นๆที่มาเพื่อที่จะปรับปรุงและก็แก้ไข Greenhouse ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตอนนี้ก็เกิดปัญหาตรงเรื่องของคานฝั่งนี้แหละ เหมือนว่าลุงจะวางอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งมันเลยดู ดูดูไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย connect หรือเชื่อมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องไปนั่งวิเคราะห์ออกมาให้ดีกว่านี้อีกนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อให้เป็นกำลังใจในการที่ลุงจะทำกรีนเฮาส์ให้สมบูรณ์แบบให้ได้สักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ส่วนบ้านหลังนี้ไม่รื้อแล้วนะครับ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น แล้วถ้าเกิดมีบ้านหลังที่สองลุงจะพัฒนาระบบการสร้างให้ดีกว่านี้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Can you be cold-hearted when you got that fire burning up inside and never running out of love, running out of